ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมาที่องค์การ บริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้ร่วมกับการทำงานเชิงรุก ในการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุข ได้ซึ่งผู้บริหารได้มีนโยบายส่งเสริมสนับสนุน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่สี่ อำเภอศรีราชา และอำเภอเกาะสีชัง โดย
ท่านก็เป็นสาธารณสุขอำเภอศรีราชา นะครับก่อนที่จะย้ายไปเป็นรองสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ท่าน รักษาการ นายอำเภอศรีราชานะครับท่านปลัดอาวุโส จันเล็กครับ แล้วก็ท่านสจอโนไทยเจริญ ท่านสจจตุพรบุญชอบนะครับ นะครับเจตสุรพลเนี่ยรู้สึก นะครับปลื้มใจ นะครับแทนผู้ที่ การตรวจ นะครับกันอย่างมากมาย นะครับตรวจตามโรงงานนะครับตรวจตามสถานศึกษาตรวจตาม จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง มีพละกำลัง
ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่าน
ครับหนึ่งสองสาม เห็นครับ